ครับกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายกองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดนครราชสีมานะครับนะท่านผู้จัดการตำรวจภูธรภาค 3และท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมานะครับนะวันนี้ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับนะซึ่งวันนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเดิมท่านตั้งใจจะมาด้วยตนเองนะครับนะเนื่องจากท่านติดประชุมกตรนะท่านจึงมอบหมายให้ผมเป็นผู้แทนท่านผบ.ตร.เดินทางมา ร่วมในพิธีลงนามความตกลงร่วมกันนะครับนะระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมากับตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้ผมขออนุญาต กราบเรียน ที่มาของโครงการนะครับความจริงแล้วในเรื่องของโครงการ Smart Safety Zone เนี่ย ความจริงแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นครราชสีมาเนี่ยท่านทำอยู่แล้วในเรื่องของ Smart City นะครับนะแล้วก็ ในส่วนของ ผมต้องเรียกว่า ตำรวจเราเนี่ยมีกำลังเหมือนที่ท่านผู้บัญชาการได้บอกนะครับตำรวจเรามีหน้าที่มีกำลังมีอำนาจหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายแต่ตำรวจเราเนี่ยไม่มีงบประมาณนะครับดังนั้นในส่วนของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับวันนี้ท่านเข้ามาเป็นผู้แทนของประชาชน ชาวจังหวัดนครราชสีมาทั้งจังหวัด ท่านก็มาในสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งของพันธสัญญาที่ท่านมีต่อประชาชนก็คือ ความปลอดภัยความสงบสุข ความปลอดภัยทั้งในเรื่องของอาชญากรรมแล้วก็อุบัติเหตุจราจรที่ท่านให้คำมั่นสัญญากับประชาชนไว้ท่านจึงได้เข้ามานั่งในตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด แต่ ท่านไม่มีกำลังนะครับแต่ท่านมีงบประมาณ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นได้ชัดว่าท่านก็เลยเอางบประมาณเนี่ยมาให้กับตำรวจเรา นะซึ่งมีหน้าที่เพื่อจะทำให้คำมั่นสัญญาที่ท่านให้ไว้กับประชาชนชาวโคราช เป็นไปตามที่ท่านรับปากประชาชนไว้ก็คือทำพื้นที่ของท่านให้ปลอดภัย ให้สงบสุข อุบัติเหตุจราจรต้องลดลง ไปถึงน้อยและน้อยที่สุดให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเหล่านี้เป็นความ ร่วมมือโดยชัดเจนนะครับนะอีกส่วนแล้วเนี่ย ในยุทธศาสตร์ชาติของรัฐบาลปัจจุบันนะก็กำหนดไว้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของความ ราชการรักษาความสงบภายในนะครับซึ่งมีเป้าหมายคือประชาชนอยู่ดีกินดีและมีความสุขภายใต้ตัวชี้วัดความผาสุกของประชาชนนะครับโดยการบูรณาการทุกภาคส่วน ร่วมกันภายใต้หลักประชารัฐ นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ย ท่านผบ.ตร.จึงได้ ต่อยอดจากโครงการตำรวจชุมชนสัมพันธ์นะครับซึ่งเดิมเรามีโครงการตำรวจชุมชนสัมพันธ์เป็นเรื่องตำรวจและประชาชน ก็คือเป็นการทำให้ประชาชนรักและเข้าใจและเชื่อถือตำรวจ แต่ปัจจุบันด้วยสถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ด้วยเทคโนโลยีต่างๆนะครับเดิมเป็นเรื่องระหว่างตำรวจกับประชาชน นะในขณะนี้ก็เป็นเรื่องระหว่างตำรวจประชาชนและเทคโนโลยี นะครับจึงได้เกิดโครงการ Smart Safety Zone เพื่อรองรับ ท่านผู้ว่าการจังหวัดในเรื่อง Smart City นะครับแล้วก็ทำพื้นที่ให้ปลอดภัยมากที่สุดแต่สิ่งสำคัญกว่านั้นนะครับนะฮะ ท่านผบ.ตร.ได้กล่าวชมอยู่ เรื่อยๆนะครับ ซึ่ง วิสัยทัศน์ของท่านผู้บัญชาการภาณุรัตน์ ท่านได้ริเริ่มโครงการ One Dot ก่อนเป็นแห่งแรกในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือ1อำเภอ1 Smart Safety Zone นะครับโดยท่านได้ลงไปในพื้นถิ่นไปพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดไปพบท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกแห่งนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือภาวะผู้นำนะครับที่ท่านมีวิสัยทัศน์ เพราะฉะนั้นในส่วนของตำรวจภูธรภาค 3เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้กำกับหัวหน้าสถานีผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดที่ไม่ต้องเหนื่อยมาก เพราะว่าท่านผู้บัญชาการเนี่ยท่านเดินลงไปหมดแล้วเพียงแต่ว่าผู้กำกับผู้การไปต่อยอดเท่านั้นเองนะครับณวันนั้น ในเรื่องของการทำโครงการ Smart Safety Zone เพื่อรองรับ จังหวัดรองรับท่านผู้ว่าการจังหวัด ท่านผบ.ตร.เน้น การทำงานแนวใหม่ก็คือ นำการทำงานเชิงรุกนำการทำงานเชิงรับ การทำงานเชิงรุกก็คือการป้องกัน นำการปราบปรามเพราะวันนี้การป้องกันเนี่ย เป็นการทำงานที่ตรงใจประชาชนมากที่สุด เหตุไม่เกิด ประหยัดงบประมาณของราชการ นะครับแล้วก็ ลดปัญหาสังคม ลดผู้ต้องขังล้นคุก นะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องยุทธศาสตร์การนำการทำงานเชิงรุกนำการทำงานเชิงรับหนึ่งในนั้นที่ประชาชนจาก
นะคะเรียนเชิญเลยนะคะด้านบนเวทีนะคะ เพื่อที่เราจะได้เป็นสักขีพยานร่วมกันในวันนี้นะคะท่านสจนะคะเรียนเชิญเลยนะคะ ในวันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณไปทางพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านทุกแขนงด้วยนะคะที่ได้
อ๋อครับคือส่วนตรงนี้เนี่ย เมื่อได้รับงบประมาณสนับสนุนมาแล้วนะครับจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ในส่วนตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการบำรุงรักษาการ maintenance ต่างๆนะครับในส่วนนี้เนี่ยใน เมื่อสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะครับเมื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับงบประมาณมาแล้วเนี่ยในส่วนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะต้องนำงบประมาณประจำปีเนี่ยเข้าไปดำเนินการในการบำรุงรักษาต่อนะครับเพื่อไม่ให้กล้องวงจรปิดนั้นใช้การไม่ได้นะครับยังไงก็ต้องมีการ maintenance ต่อนะครับส่วนนี้เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญนะครับในอดีตเนี่ยกล้องจะเห็นได้ชัดเจนว่าส่วนใหญ่ทุกจังหวัดเนี่ยต่างคนต่างติดนะครับนะกล้องเนี่ยไม่รับกันนะครับวันนี้ท่านผบ.ตร.ได้สั่งให้ทุกพื้นที่ทั่วทั้งประเทศเนี่ยประสานองค์กรบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการบูรณาการกล้อง ทุกส่วนเข้าหากัน
โคราช
นะครับ
เป็นโมเดลแรกของประเทศหรือเปล่าครับท่านครับ
โคราชเป็นโมเดลแรกนะครับที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยมอบเงินให้ถึง90 ล้านในโครงการนี้นะครับนะฮะและหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ย ในโครงการนี้ก็จะขยายต่อเหมือนที่ผมได้กลับเรียนไปแล้วนะครับ
ท่านนายก
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะคะ ดีใจมากเลยที่ได้บูรณาการกับทุกภาคส่วนที่จะดูแลพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเรื่องความปลอดภัยนะคะแล้วในเรื่องของทรัพย์สินต่างๆของพี่น้องประชาชนตลอดจนในเรื่องของอาชญากรรมค่ะ
ถ้าจังหวัดอื่นจะเอาแบบอย่างอย่างนี้ได้ไหมครับ
ยินดีเลยค่ะช่วยกันเลยดูความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทุกๆจังหวัดเลยนะคะ77จังหวัดค่ะ
โคราชเรามีการตั้งเป้าไหมว่าจะมีกล้องประมาณกี่ตัวที่จะครอบคลุม
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ประมาณ32อำเภอแต่ว่าเราทำไป ประมาณ10กว่าอำเภอนะคะก็ดูเฟส2เฟส3นะคะว่าเราจะครอบคลุมทั้ง32อำเภอให้ได้โดยเร็วค่ะ
นอกจากกล้องแล้วเนี่ยก็อยากให้พี่น้องประชาชนเป็นหูเป็นตาให้กับทางราชการด้วยไหมครับ
ค่ะแน่นอนค่ะนอกจากกล้อง CCTV แล้วนะคะยังอยากให้พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันนะคะพี่น้อง ที่ดูแลพื้นที่ช่วยกันดูแลในส่วนของทรัพย์สินในเรื่องของอาชญากรรมให้กับทางตำรวจด้วยค่ะช่วยกันค่ะร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
จะฝากขอบคุณท่านผบ.ตร.ไปอย่างไรนะครับ
ค่ะก็ฝากขอบพระคุณท่านผบ.ตร.ด้วยนะคะ ที่ท่านทำโครงการดีๆเหล่านี้มาเพื่อที่ดูแลพี่น้องประชาชนทั้งประเทศค่ะ